มื้อนี้ป้งข้าวให้บรรพบุรุษสิสู่ขวัญข้าวเด้อมื้อนี้
สันวันดีมือสีวันสอบมือประกอบวันงามเลยมื้อนี้
ประกอบว่างาเอาต้นนั้นนั่งโป่งดัง
ตั้งขีดนะ
อุ้ยลองเอาส่วน
เฮ็ดเป็นสองกองนะเขา
ข้าวหวาน ป้งพระเขาให้พ่อให้แม่เด้อมื้อนี้มาค้ำมาคูนให้ลูกให้เต้าได้มื้อนี้ป้งพระเขา สิสู่ขวัญเขา
ขึ้นสามคำเด้อ
เมืองไม้สามคำเดือนสาม
สันวันดีมือสีวันสอบมือประกอบวันงามมาขังมาคูนให้ตักอย่าให้บกตกอย่าให้วาง ให้เป็นหาดใหญ่ค่ะเป็นว่างเด้อให้สมาบอกเสียบ่ได้
เสียบบ่ได้ก็เสียบเขานี่แหล้ว เสียบผลไม้ก็ได้ยะจ้า
เจ็บได้ล่ะสมรักษาเด้อเจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทานก็ได้
น้ำมา
รักสมรักษาอยู่เย็นเป็นสุขพอเลงแม่แดงโลทองแม่เขียวพร้อมข้าน้องหว่า แม่เฒ่าย่านก็ได้มากินมาอยากแม่ลูกแม่หลาน
โอ้ยยามแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าฐาน
มาเบิดเรื่องเบิดคน ตรงนี้
มื้อนี้ลูกหลานเราป้องพระเขาบอกกล่าวสิสู่ขวัญเขาเด้อมื้อนี้มาค้ำมาคูนให้ลูกให้เต้า อยู่ดีมีแรงคำคูณโน้นขึ้นตักใหญ่บกโจกใหญ่เหียเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยมื้อนี้ มาโหมาหับมาห้องในกันเด้อ
ขึ้นสามคำมื้อนี้เรื่องค่ะ
ออกไม้สามคำเดือนสาม
สมรักษาอยู่เย็นเป็นสุขคำคูณโน้นขืนหังมีสีสุขขออย่าเห็นหมิ่นอย่าพอของจังไรอย่ามาพา อันใดก็ให้ดีพอแต่สิ่งที่ดีที่งามได้บัดนี้
จ้า เดี๋ยววันนี้สิขึ้นเหล่าได้บ้านนี้
นอสวยนออ่อยที่มาอุดมสมบูรณ์
มีอยู่ที่นอทำนี่เอง
ของไทย
ของมันปลามน เมื่อปลา
ของแป้งในบ้าน
ไปมึงถูกแก่
อ้าว เหลือได้เห็ดอีกที่นาผม
เอา เบิ่งสิมาคัดตาแล้วบ่นี้
ของอันนี้คัดตาแล้วนะนี่คัด
คัดไว้บ่ให้มันออก
แต่ฉันก็จะยังมีอยู่ในคัดตาแล้ว
หยาดเหลา ดับแรก
อยากจะสวยหนึ่งค่ะ
นี่น้ำหวาน
ผมค่านี้ก่อนจังเก็บออกเนาะบัดอันนี้พอหมอด
ดอกหัวสั้นมันหัวสองติ
สาธุสาธุสาธุเด้อที่เจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทานมื้อนี้มือสันวันดีมือสีวันสอบมือประกอบวันงามเด้อ อย่าเอิ่นขวัญยามแม่โคสุกมาอยู่เหล่าอยู่แค อย่าถ่วงอย่าตื่นอย่าให้บกเป็นหาดอย่าให้ขาดเป็นว่างมาอยู่ทงอยู่ท่าอยู่ไห้อยู่หน้าก็ขอให้มาเด้อมื้อนี้
เดี๋ยวเราก่อน
ให้เรา เจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทานก็ได้อย่าถ่วงอย่าตื่นตักอย่าให้วกตกอย่าให้วาง ไข่ก็ให้งามๆไข่ขำไข่คูนให้มีสีสุข มีทั้งผาทั้งแพเบิดสุสิ่งสุอย่างมาพร้อมเตรียมให้แม่ได้นุ่งได้อยู่ สมรักษาอยู่เย็นเป็นสุข นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โภชะวะโภชนังอุตตมะลาภังไมหัง สัพพะอิทธิหิตังโหตุโภชะวะโภชนัง อุตตมะลาภังไมหังสัพพะอิทธิใจวกตกใจวางไหลมาเทมาตักทั่ว
เอาไปยัง
ตักตัก
ตักอย่าให้ลูกตกนะเนี่ย
มาขับมาคูนทางนี้สีสูงมาเด
มาอยู่เหล่าอยู่แพเด้อย่าแม่ธร้ณีย่าแม่โพธิ์โศกเอ้ย
อคุณเจ้าแม่โคโซเอ้ยมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่เหล่าอยู่แคอย่าบกเกินหาดอย่าขาดเป็นว่างมาเด้อขวัญเอ
อย่าซ่าน มาเด้อมาเด
้ย้
อขวัญเอ้ย
มาเด้อกุ๊กกุ๊กกุ๊กมาช้ามึงนี่วันนี้
น้ำ
รักษาอยู่เย็นเป็นสุขเด้อคำคูณนู้นขึ้นบัดนี้
เบิ่งไข่ได้บัดนี้
ไข่คำไข่คูณให้งามในไข่นี่ล่ะ หน่วยใหญ่ๆหน่วยแน่กับเป็นวาวาวาโวยส่ง พื้นไฟไม่มอดไว้ก่อนเด้อเนี่ยพออันตราย
บ่เดี๋ยวแนวตัดมาสั่ง
โอ้กระเสือกนั่นเด้ได้นั่นเด้
โอ้เนาะ
อย่าสื่อเลยไหม
เอามาตัดมึงใครงามใครขำใครคูดมึงมัน
มันเสียดสลอ
ใครงามงามงามเด้วันนี้ทำคู่โน้นขึ้นแล้วได้อีพ่ออีแม่เอ้ย นั่งทะลือแต่นอ
สมรักษาอยู่เย็นเป็นสุขเด้อวันนี้
ใครงามนะเต็มจูรูนั่น
งามจนว่าหน้าเต็มจุลูอยู่
นั่งทะลือนั่งแทนเขาลนเหล่าละเด้อบาน
สิผูกแขนหาย หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขามาเด้อขวัญเจ้าของเราเจ้าของหน้ามาอยู่กิน มาอยู่ขิงอย่าเหม็นสาบมาอยู่ขาบอย่าเหม็นข้าวให้หังมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขขำคู่หนุนขึ้น หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาขอให้คำคู่หนุนขึ้นหังมีสีสุขความเจ็บจะได้ความไข่อย่าให้มีให้นางอยู่ก้องเงินก้องทอง
สาธุแล้วละเนาะ
แล้วล่ะ
ต้นนี้ค่อยขึ้นมาเอามือใหม่ตาแค่ ไม่จังได
เอาลงไปเลยว่ะ
เอาซื้อมา
เอาไว้แต่ม้วนนี้ว่ะ
อุ้ยหลงเกียว
นั่น
หลงเกียว
สมัยโหลดเกลียวดอกเนี้ยพอเอ้ย
ทำไมหลดเกียว อ้าวแล้วล่ะไป ตามคุณโน้นขึ้นละบัดนี้
ไปออกไปสิยืนทีละอย่าง
หาหมองหลูก่อน โอ้ย ไปหาหมออยู่ดอก
เราสิซื้อยามากินเองหลายอยู่ดีว่ะ
มันเข่าเสื่อมนี่เคยอ้อยพาไปหาหมอเข่าก่อน